เริ่มกันเลยนะครับผม ข้อที่สองครับเงื่อนไขสัญลักษณ์ของเราในข้อที่สองกันนะข้อที่สองเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันก็คือข้อสอบเอ่อเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง ทำไมผมถึงเอาข้อสอบรอบนี้มาเพราะว่าผมจะแสดงให้พี่น้องดูว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะข้อสอบเงื่อนไขสัญลักษณ์ของ e-exam เนี่ยเอ่อไม่ว่าจะกี่รอบต่อกี่รอบเนี่ยเขาไม่ค่อยทำมายากเท่าไหร่เออข้อข้อนี้มันมีจุดพิเศษอยู่หนึ่งอันซึ่งรอบนี้มันอาจจะกลายไปเป็นบรรทัดฐานใหม่ของข้อสอบเลยก็ได้เขาบอกว่า สี่ เอ มีค่าเท่ากับ สอง บี น้อยกว่าตัว C ไม่มากกว่าเห็นไหมเริ่มมี เริ่มมีตัวตระกูลไม่มาแล้ว ตัว D และก็ข้างล่างครับ D dog บวกเลขสองมีค่ามากกว่าตัว C น้อยกว่าตัว สอง เอฟ แล้วก็ไม่มากกว่าตัว G อ่ะอันดับแรกก่อนเลยนะพี่น้องนะประเด็นมันมีอยู่อันนี้เนี่ยคือจุดตัดสินใจอันแรกเลยปุ๊บ ประเด็นอันแรกเลยก็คือมันจะมีตัวเลขมาผสมครับตัวเลขเนี่ยตัวเลขมาผสม ซึ่งอีตัวเลขที่มาผสมนี่แหละพี่น้องครับเมื่อก่อนมันไม่เคยมีมาก่อนแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เอาตัวเลขมาผสมพี่น้องก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะผมบอกแล้วว่าทุกตัวอักษรในที่นี้มันคือตัวเลขครับมันคือตัวเลขเท่านั้นเอออันนี้มากกว่าศูนย์นะครับมากกว่าศูนย์ คำว่าเป็นตัวเลขคืออย่างไรอย่างเช่นสมมุติว่าผมมีเลขอยู่หนึ่งเลขเลขตัว A แล้วกันกับอีกเลขหนึ่งอ่ะมันก็คือ A นั่นแหละที่มันบวกเลขสองละกัน สมมุติว่าวันนี้ตัว A ของผมมันคือเลขห้านะ A ของผมมันคือเลขห้ายังไงซะ A บวกสองเนี่ยมันก็ย่อมบวกกันได้ถูกปะมันคือเลขห้าบวกเลขสองอ่ะจริงๆมันคือเลขเจ็ดพี่น้องครับมันก็จะส่งผลให้ตัว A เนี่ยน้อยกว่าตัว A บวกสองอยู่วันยังค่ำแค่นั้นเองเออเขาไม่เอาตัวอักษรมาบวกเขาแค่เอาตัวเลขมาบวกซึ่งมันบวกกันได้เพราะว่าทุกอักษร มันคือตัวเลขนะตรงนี้ไม่มีปัญหาส่วนประเด็นที่สองครับอันนี้เป็นประเด็นที่หลายคนน่ะ ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวเชื่อมอะไรดีเพราะ ถ้าดูจากด้านบนตัว C ก็สามารถเชื่อมได้ ตัวริมสุดตัว D dog ก็เหมือนจะเชื่อมได้ เห็นไหมข้างบนมี D dog แต่ข้างล่างคือ D dog บวกเลขสองอย่างที่ผมบอกครับว่าตัวเชื่อมเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้พี่น้องทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นตัวอักษร เดียวกัน เพราะว่ามันก็ต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนึกออกไหมเออดังนั้นน่ะข้อข้อนี้ตัว d dog บวกสองกับตัว d เนี่ยผมจะไม่เอามาเป็นตัวเชื่อมผมจะเอาตัว c เนี่ยครับมาเป็นตัวเชื่อมเพราะมันคือตัวเดียวกันแค่นั้นเองอืมแค่นี้เลยใช้ c ผมไม่ใช้ d อยู่แล้วเพราะว่ามันมันไม่เหมือนกันน่ะ d dog กับ d dog บวกสองมันคือเลขคนละตัวเลยนะมันไม่เหมือนกัน ต่อกันครับพี่น้องครับ ข้อข้อนี้มา คราวนี้เราก็มาเริ่มแล้ว มีตัวอักษรมีตัวเครื่องหมายตระกูลไม่ถูกปะไม่มากกว่า เวลาเปลี่ยนครับไม่มากกว่าเมื่อก่อนมันมีมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับพอไม่เอามากกว่าไปหนึ่งตัวก็เหลือแค่น้อยกว่ากับเท่ากับแค่นั้นเออดังนั้นข้อนี้ครับก็กลับทางเครื่องหมายกันเลยครับพี่น้องจากปากบานไปซ้ายก็เป็นปากบานไปทางขวาใส่เท่ากับหนึ่งอัน ปากบานไปซ้ายก็ปากบานไปทางขวาใส่เท่ากับหนึ่งอันแค่นี้ข้อนี้ไม่มีเศษส่วนอะไรเลยก็จบครับ จบแล้วข้อนี้ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นจบแล้วแค่นี้เดี๋ยวต่อไปอ่ะเราเขียนตัว C เนี่ยให้มันตรงกันแค่นั้นก็จะได้ออกมากลายเป็น สี่ เอ ครับเท่ากับ สอง บี boy มีค่าน้อยกว่าตัว C มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับตัว D dog ข้างล่างครับตัว C หนึ่งตัวผมขอไปทางขวาก่อนนะมีค่าน้อยกว่าตัว สอง เอฟ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับตัว G ฝั่งซ้ายมือนะครับมากกว่าตัวเลขตัว D ที่บวกกับเลขสองเท่านี้ครับอ่ากรณีถ้าไม่เอา D แล้วกรณีที่ใช้ C เป็นตัวเชื่อมแล้วคำตอบได้ N แบบนี้ต้องพิสูจน์ทางเชื่อม D ด้วยไหมใช่ครับถ้าเป็นไปได้ใช่อันเนี้ยความคิดเนี้ยถูกต้องมากๆเลยถ้าเชื่อมด้วย C แล้วตอบไม่แน่ชัดลองไปเชื่อมอีกฝั่งหนึ่ง ถูกต้องคำนี้คือดีมากๆเลยเออ ไปไปลุยกันดีกว่าครับพี่น้องครับ ข้อที่หนึ่งของเราเขาถามว่าอย่างไร เสียงเริ่มหมดแล้วติวมาสามวันติดกันเลย <laughs> อ่ะเขาถามว่าจริงๆแล้วข้อนี้ตัว C เท่ากับตัว D จริงหรือเปล่า ข้อนี้ไม่มีปัญหานะครับ C อยู่นี่ D อยู่นี่นะผมจะเขียนครับเอาเงื่อนไขมาเขียน ตัว C ครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับตัว D dog แน่นอนครับลากเสร็จ ไม่ต้องยุบเพราะว่ามันมีแค่เครื่องหมายเดียวไม่ต้องเติมเพราะว่าหน้าตามันเหมือนข้อสรุปเลยสองฝั่งคราวนี้พอมาถึงการตอบนะ ข้อที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ให้พี่น้องนะไอ้ตรงที่พี่น้องพิสูจน์มานี่แหละให้พี่น้องอ่ะตีกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติใครยังไม่แม่นนะ ข้างในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยคำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับจริงๆมันคือเครื่องหมายน้อยกว่าหนึ่งอันครับและก็คือเครื่องหมายเท่ากับอยู่หนึ่งอัน คราวนี้ให้พี่น้องนะเอาไอ้ตัวเนี้ยปึ๊บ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 ตัวนี้เอาเข้าไปทับก่อนเลยครับเงื่อนไขถูกไหมฝั่งเนี้ยฝั่งเงื่อนไข เงื่อนไขจะไปทับข้อสรุปนะทับได้ไหมฝั่งนี้ทับได้นะครับเอออีกอันหนึ่งครับอันนี้ทับได้ อีกฝั่งหนึ่งเลยครับปึ๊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 บแบบนี้ปึ๊บไปแบบนี้ทับได้ไหมมันไม่มีอะไรให้ทับแล้วอะเออแสดงว่าอันเนี้ยทับไม่ได้ นี่ไงมันทับได้แค่ครึ่งเดียวทับได้แค่ครึ่งเดียวแบบนี้ข้อนี้จะตอบว่าไม่แน่ชัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมเออถ้าเธอไม่ชัดเจนผมก็เลือกทางอื่น <laughs> เออเฮ้ยคำนี้ดีว่ะถ้าเธอไม่ชัดเจนผมก็เลือกทางอื่นเฮ้ยขอไปใช้บ้างนะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคำนี้คำนี้เยี่ยม <laughs> ขออนุญาตนะเออชอบชอบจริงๆชอบจากใจเลย ต่อไปครับพี่น้องครับข้อถัดไปเขาถามว่าจริงๆแล้ว สอง B boy เนี่ยมีค่ามากกว่าตัว D dog จริงหรือเปล่า B boy อยู่ไหนเอ่ย B boy อยู่นี่ D dog อยู่นี่เนาะลากมาหาแบบนี้คราวนี้เพื่อการไวนะครับผมขอยุบมาเลยแล้วกันนะอยู่บนบรรทัดเดียวกัน ผมจะยุบได้เป็น สอง B boy นะครับ เจอเครื่องหมายแข็งแรงมีค่าน้อยกว่าตัว D dog เห็นไหม สอง บี ก็ สอง บี D dog ก็ D dog แต่ว่าเครื่องหมายคนละทางกันเลยทับไม่ได้ข้อนี้ตอบเท็จ เห็นป่ะเวลาทำจริงๆอ่ะมันไม่ได้นานพี่น้องครับอืมที่มันนานเพราะว่าผมพูดไปด้วยนี่แหละ ข้อที่หนึ่งครับเราตอบว่าไม่แน่ชัดนะ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ครับเราตอบกับมันว่าเท็จเวลาฝนนะครับข้อนี้ฝนเลขสี่เนาะ ต่อไปผมจะขอเริ่มไปให้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีโจทย์ที่ต้องทำกันอีกเยอะเนาะก็อย่างที่บอกว่าสามวันเนี่ยมันคือเออมันคือแบบเป็นสรุปสรุปเลยอะ่ะเอออาจจะไม่ได้ช้ามากแล้วนะอ่ะต่อไปเลยครับ โอเคครับเขาบอกว่า สอง B boy มีค่าน้อยกว่าตัว G จริงหรือเปล่า B boy อยู่ไหน B boy อยู่นี่ตัว G อยู่ไหนตัว G อยู่นี่ผมจะลากตั้งแต่ B boy ลงไปที่ C แล้วก็ไปหาตัว G ข้อนี้ครับพี่น้องครับพอมันอยู่กันคนละบรรทัดก็เขียนลงมาหน่อยละกันกันพลาด ผมจะเขียนได้ว่า สอง B boy น้อยกว่าตัว C ตัว C หนึ่งตัวจะเจอตูดแหลมๆก่อน สอง F แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับตัว G ข้อนี้เดี๋ยวขอทำการยุบอีกสักหนึ่งทีนะครับ สอง B boy จะมีค่าน้อยกว่าน้อยกว่าเลยนะเพราะว่ามันมีเครื่องหมายแข็งแรงนะตัว G อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นนะครับพี่น้องครับมันก็เนี่ย หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเครื่องหมายก็เครื่องหมายเดียวกันแสดงว่าข้อนี้ตอบ จริงนะครับผมเออยุบในใจไม่ลากแล้วใช่ครับบางคนถ้าเกิดทำคล่องๆมันยุบในใจได้เลยนะครับผมข้อต่อไปนะครับข้อ สองจุดสอง เขาบอกว่าเฮ้ย สี่ เอ สี่ เอ น้อยกว่าหนึ่งร้อยบวก D จริงหรือเปล่าอ่ะมาพี่น้อง สี่ เอ อยู่นี่เนาะผมเอาแค่ตัว D อันนี้ก็ได้ไม่ต้องถึง D บวกสองหรอกเพราะผมก็รู้อยู่ในใจรู้แก่นอยู่ในอกอยู่ในใจเลยอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้า D บวกสองเนี่ย มันก็มีค่ามากกว่าตัว D รู้กันอยู่แค่นี้อ่ะแต่ผมก็ ในเมื่อเขาให้ตัว D มาก็ใช้แค่ตัว D ปึ๊บมาแค่นี้เนาะผมขอยุบมาเลยแล้วกันนะครับพี่น้องครับคราวนี้เราจะได้มันกันแล้ว สี่ เอ นะครับ เครื่องหมายอ่อนแอแข็งแรงแข็งแรงปานกลางก็น้อยกว่าตัว D dog แสดงว่าถ้าหน้าตาเหมือนข้อสรุปแล้วหนึ่งฝั่งอีกฝั่งอนุญาตเติมได้อยากเติมอะไรลงไป อยากเติมหนึ่งร้อยนี่แหละที่บวกกับ D dog ลงไปแน่นอนมันคือตัวเลข D dog หนึ่งตัวแกจะมาชนะหนึ่งร้อยซึ่งไปบวกกับ D dog เหมือนกันได้อย่างไร ดังนั้นข้อนี้ครับ เราก็จะตอบกับมันว่า สี่ เอ จะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยบวกกับ D dog นะครับซึ่งหน้าตามันเหมือนกันเลยพอมันเหมือนกันเสร็จปุ๊บข้อนี้เราจะตอบกับมันว่าจริงนะครับผมอ่ะข้อที่ สองจุดหนึ่ง ตอบจริง ข้อนี้นะครับเวลาฝนฝนเลขหนึ่งนะครับผมเออ โอเคโอเคอ่ะไปต่อกันหลายคนตอบจริงถูกต้องนะครับผมถูกต้องนะครับ ไปต่อข้อถัดไปกันเลยครับจะมีหลอกบ้างไหมเนี่ยเออข้อในวันนี้จะมีหลอกกันบ้างไหมเนี่ย <laughs> ไปข้อข้อนี้นะครับถามว่า เฮ้ยตัว A หนึ่งตัวมากกว่าตัว B boy ที่บวกกับตัว D หรือเปล่า ผมขอลากตั้งแต่ A ไปหาตัว B boy ก่อนละกันนะพี่น้องเนาะเออผมได้เป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ ผมจะเขียนไปเลยครับว่าตัวเงื่อนไขของเราก็คือ สี่ เอ มีค่าเท่ากันนะครับ สอง B boy นะเออนั่นแหละ สอง B boy เสร็จแล้วสังเกตนะหน้าตาเนี่ยมันยังไม่เหมือนข้อสรุปเลยอะข้อนี้ไม่ต้องยุบนะเพราะว่าไม่มีเครื่องหมายอื่น ผมก็จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ สี่ เอ เป็น A หรือทำ สอง บี เป็น B บวก D ทำ E เนี่ยไปเป็น E เนี่ยยากกว่าทำ สี่ เอ ง่ายกว่า เอาสี่นะครับไปหารตลอด ปุ๊บหารเลขสี่ปุ๊บหารเลขสี่แบบนี้ตัดกันเลยนะครับก้อนนี้ตัดกันปุ๊บก็จะเหลือสี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ก็เหลือหนึ่งส่วนสองนะหนึ่งส่วน สอง บี พี่น้องครับหน้าตาแบบนี้เราก็จะได้ออกมากลายเป็นตัว A หนึ่งตัวมีค่าเท่ากันกับ ไอ้เจ้าหนึ่งส่วนสองเนี่ยผมขออนุญาตเขียน ศูนย์จุดห้า B boy แล้วกันเนาะมันจะได้ดูง่าย เหมือนกันแบบนี้แล้วหนึ่งฝั่งอีกฝั่งอนุญาตให้เติมได้สิ่งที่อยากจะเติมลงไปใจจะขาดก็คือตัว B boy นะครับที่บวกกับตัว D dog คราวนี้ B boy ที่บวกกับตัว D dog โอ้แม่เจ้าอีนี่แกเป็น B boy หนึ่งตัวนะแกเป็น B boy หนึ่งตัวนะที่แกมีแค่ครึ่งเดียวนี่หว่าเนี่ยที่แกมีแค่ครึ่งเดียว แต่ในขณะที่ตัวเนี้ยมันเป็น B boy เหมือนกันแล้วมันก็เป็น B boy เต็มๆโอ้โหชนะตั้งแต่ B boy แล้วปะ ไม่ต้องไปดูถึงตัว D เลยตัว D เนี่ยบวกเสริมขึ้นมาตัว D จะแค่ไหนกันเชียวอืมดังนั้นครับชนะกันตั้งแต่ B boy หนึ่งตัวแล้วนะ ข้อข้อนี้ครับฝั่งขวามือก็จะมากกว่า ทำการยุบกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เราจะได้เป็นตัว A มีค่าน้อยกว่าตัว B boy ที่บวกกับตัว D แต่ข้อนี้เขาบอกว่า A หนึ่งตัวมีค่ามากกว่า B boy บวก D ข้อนี้เขาพูดผิดเลยถูกไหมแสดงว่าข้อนี้ตอบเท็จนะครับผม ต่อไปครับผม เริ่มมันแล้วเห็นปะเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวเองข้อที่สามละอืม ข้อ สามจุดสอง ครับเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัว B boy หนึ่งตัวจะมากกว่า G ห้าตัวจริงหรือไม่เอ้ามาดูกัน B boy อยู่นี่เนาะตัว G อยู่นี่เนาะเอาปึ๊บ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 อ่ะผมเขียนไปเป็นแบบนี้เงื่อนไขครับผมเขียนไปก่อนเลยว่าเป็น สอง B boy น้อยกว่าตัว C C หนึ่งตัวอยู่ข้างล่างนั้นน้อยกว่าตัว สอง F น้อยกว่าหรือเท่ากับตัว G ได้เป็นแบบนี้ขอยุบกันอีกสักหนึ่งทีแล้วกัน สอง B boy นะครับจะมีค่าน้อยกว่าตัว G นะน้อยกว่านะน้อยกว่าอืม โอเคครับผมผมทำยังไงต่อดีแน่นอนครับผมก็อยากจะทำให้ไอตัว B boy หนึ่งตัวเนี่ยให้มันกลายไอไอ สอง B เนี่ยให้มันกลายไปเป็นตัว B พี่น้องคราวนี้พี่น้องรู้แล้วใช่ปะว่าผมอ่ะก็จะเอาสองนี่แหละไปหาร อืม เอาสองไปหารฟึบฟึบ สิ่งที่เราก็จะได้ออกมาก็จะได้กลายเป็น B boy หนึ่งตัวนะมีค่าน้อยกว่าด้วยนะน้อยกว่าตรงเนี้ยหารสองอีกแล้วอะ ศูนย์จุดห้า G อีกแล้วอะเออ pattern เดียวกันเป๊ะเลยอะ B boy แค่ครึ่ง G แกยังสู้เขาไม่ได้เนี่ยดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็น ห้า G อ่ะแกอย่าไปหวังสู้เขาเลยเออใช่ยุบอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ตอบแล้วเนี่ย B boy หนึ่งตัวครับจะมีค่าน้อยกว่าตัว G ตั้งห้าตัวอืมดังนั้นข้อนี้ถ้าเกิดตอบเนาะหน้าตาเหมือนกันแล้วเครื่องหมายคนละฝั่งเราก็จะตอบกับมันว่าเท็จนะครับผม ข้อนี้ทั้งหมดเลยครับ สามจุดหนึ่ง ตอบเท็จ สามจุดสอง ก็ตอบเท็จข้อนี้เวลาฝนฝนเลขสองนะครับผม เยี่ยมมาก มีพี่น้องถามว่าผมใช้ A ลากไป B แล้วลากไป D ก็ได้ F อ่ะใช่ครับเหมือนกันข้อเมื่อกี้เนาะ สามจุดหนึ่ง เนาะ อ่ะต่อไปพี่น้องครับไปข้อที่ สี่จุดหนึ่ง กันละ สี่จุดหนึ่ง ตรงนี้ครับอ่ะมาสังเกตดีๆแล้วนะ เขาบอกว่าเฮ้ยตัว B บวกตัว C เนี่ยมันมากกว่า สอง เอฟ จริงหรือเปล่า B อยู่ไหนเอ่ย จะเริ่มที่ B หรือเริ่มที่ C ก็ได้นะแล้วแต่ความถนัดความชอบกันเลยนะอ่ะผมเริ่ม C ก็ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันแล้วกันโอเคปะ ผมเขียนครับเงื่อนไขของผมเนี่ยตัว C หนึ่งตัวจะมีค่าน้อยกว่านะ สอง เอฟ เอ้า เฮ้ยข้อนี้ก็หมูเลยดิพี่น้องครับข้อนี้ก็ง่ายเลยเออเฮ้ยพี่น้องผมขอโทษทีนะบางทีถ้าผมพูดคำว่าหมูเนี่ยมันคือคำว่าง่ายๆนะเพราะผมลืมไปว่าในที่เนี้ยมีพี่น้องชาวมุสลิมด้วยอ่ะผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่ได้จะอะไรนะพี่น้องนะแค่พูดว่าหมูมันคือง่ายนะพี่น้องนะถ้าถ้าเกิดมันผิดอะไรไปผมขอโทษนะผมไม่ได้มีเจตนาพี่น้อง <laughs> วันซืนแฟนผมเตือน <laughs> ผมเลยลึกขึ้นได้ครับ <laughs> หน้าตาแบบนี้เหมือนข้อสรุปแล้วหนึ่งฝั่งอีกฝั่งอนุญาตให้เติมได้ สิ่งที่อยากจะเติมลงไปก็คือ B บวกกับ C หน้าตาแบบนี้ B บวก C เยอะกว่า C อยู่แล้ว เครื่องหมายแบบนี้สวนทางกันไม่แน่ชัดนะครับ สวนทางกันเราก็ตอบว่าไม่แน่ชัดเอาจริงๆอ่ะทำข้อสอบกับผมมาเนี่ยไม่ค่อยมีนะสวนทางกันเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะพามาลงสวนทางกันน่ะเออเพราะว่ามันดูง่ายไป ต่อไปพี่น้องครับ สี่จุดหนึ่ง เราตอบไม่แน่ชัดนะ สี่จุดสอง ครับพี่น้องครับ สี่จุดสอง เขาบอกว่า ตัว D dog ไม่เท่ากับตัว F จริงหรือเปล่าอย่างที่เคยบอกนะ D dog หนึ่งตัวถ้าคำว่าไม่เท่ากันอาจจะมากกว่าก็ได้อาจจะน้อยกว่าก็ได้ผมขอเริ่มเขียนตั้งแต่ตรงไหนดีเอ่ยอ่ะเอาตัว D แล้วกัน ดูง่ายดีอืม ฟืบ นี่ลงไปนี่ไปหา F แบบนี้ ขอเขียนเงื่อนไขมาก่อนเลยครับว่าตัว D dog หนึ่งตัวตรงนี้ระวังอย่าเขียนผิดนะ D dog ครับพี่น้องครับเจอปากบานๆอันดับแรกก่อนเลยนะเสร็จแล้วตูดแหลมๆค่อยเป็นตัว C นะ ลงมาข้างล่างครับ ไปทางขวาเจอตูดแหลมๆก่อนเขียนตูดแหลมแล้วก็กลายเป็น สอง เอฟ แบบนี้ขอยุบสักหนึ่งทีนะ อืม ยุบสักหนึ่งทีครับพี่น้องครับก็จะได้กลายเป็นตัว D มีค่าโอ้ข้อนี้เอาอีกแล้ว เครื่องหมายมันสวนทางกันอีกแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> ข้อนี้ครับไม่ต้องระแวงไม่ต้องระวังอะไรนะพี่น้องนะหน้าตาแบบนี้ฟึบฟึบสวนทางกันแบบนี้แสดงว่าข้อนี้เราจะตอบกับมันว่าไม่แน่ชัดนะครับเออ ไปไปกันต่อพี่น้องครับ สี่จุดหนึ่ง ตอบไม่แน่ชัด สี่จุดสอง ก็ตอบว่าไม่แน่ชัด ดังนั้นข้อนี้นะครับเวลาฝนฝนเลขสามนะครับผมเออ ข้อสี่ละต่อไปเป็นข้อห้าเฮ้ยแป๊บเดียวเองอะ ข้อห้าเขาถามว่าตัว A มากกว่าตัว G จริงหรือเปล่า เออ ไปลุยกันครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ตัว A อยู่นี่ ตัว G ไปอยู่ตรงนี้นะครับลาก สี่ เอ ไปฟื้อลงมานี่แล้วก็ไปหาตัว G ผมขอเขียนเงื่อนไขกันก่อนเลยแล้วกัน ผมจะได้มาเป็น สี่ เอ มีค่าเท่ากันกับ สอง B boy ที่น้อยกว่าตัว C ลงไปข้างล่างเจอตูดแหลมๆครับ สอง เอฟ ครับแล้วก็น้อยกว่าเท่ากับตัว G คราวนี้ขอทำการยุบกันสักหนึ่งทีได้มาเป็น สี่ เอ น้อยกว่าตัว G ธรรมดา เอ้า <laughs> พี่น้องครับ <laughs> หน้าตามันไปเหมือนข้อสรุปแล้วหนึ่งฝั่ง อีกฝั่งอนุญาตให้เติมได้ สิ่งที่อยากจะเติมลงไปใจจะขาดเลยก็คือตัว A ธรรมดา หน้าตา A ตัวเดียวกับ สี่ เอ แน่นอนครับ ไอ A ตัวเดียวมันสู้ไม่ได้ ดังนั้นข้อข้อนี้ครับขอทำการยุบอีกสักหนึ่งทีแล้วเราก็ตอบกันเลย เราจะตอบมาได้ว่า A หนึ่งตัวมีค่าน้อยกว่าตัว G นะครับแต่ว่า แกเนี่ยดันไปบอกว่ามันมากกว่าเอาลากไปทับไม่ได้เนอะดังนั้นข้อนี้ครับเราจะตอบกับมันว่าเท็จ เออเท็จตัวหนาๆเลยใช่ครับเยี่ยมอืม ต่อไปครับข้อสุดท้ายของ เงื่อนไขอันที่สอง เขาถามว่าจริงๆแล้วข้อนี้ตัว A มีค่าน้อยที่สุดจริงๆหรือเปล่าอ่ะ ไอ้น้อยที่สุดมาดูตรงนี้นะ คือเป็นแบบนี้ ไอ้พวกน้อยที่สุดมากที่สุดเนี่ยให้พี่น้องอ่ะเปรียบเทียบกันก่อนระหว่างบรรทัดบน กับบรรทัดล่าง เนาะ บรรทัดบนเนี่ยผมอยากจะให้พี่น้องดูแบบนี้นะดูแบบความเข้าใจนะไม่ต้องดูแบบไม่ต้องดูแบบเปรียบเทียบอะไรเยอะอ่ะผมเริ่มก่อนนะตัว D dog หนึ่งตัว จะมีค่าเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยพอไปเจอตูดแหลมๆมันก็ต้องเล็กลงมาถูกไหมเนี่ยเจอตูดแหลมเล็กลงมาหรือเอาจริงๆแล้วมันอาจจะเท่ากันก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันอาจจะเท่ากันก็ได้ แต่บังเอิญครับพี่น้องครับข้อข้อนี้ พอ สอง B boy นะ B boy สองตัวเนี่ยมันยังเล็กลงเลยขนาดมี B boy สองตัวเนี่ยแกยังแกยังเล็กอ่ะเออใช่แกยังเล็กดังนั้นเนี่ยถ้าเหลือ B boy ตัวเดียวแกยิ่งเล็กลงไปใหญ่ คราวนี้ B boy สองตัวมันดันเท่ากับตัว A เนี่ยสี่ตัวนะครับก้อนก้อนนี้เท่ากัน พี่น้องนึกภาพตามนะ B boy สองตัวเนี่ยสมมุติว่ามันใหญ่เท่านี้ละกันอ่ะสมมุติว่าใหญ่เท่านี้ แต่ว่าไอการใหญ่เท่านี้สองอันเนี่ยมันเทียบกันกับ A เนี่ยสี่ตัวมารวมกัน สองอันเนี้ยมันเพิ่งเท่ากันเองเนี่ยเพิ่งเท่ากันเอง ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าผมขอหยิบ A มาแค่หนึ่งตัวแล้วกันมันก็จะต้องเป็นก้อนกระจิตริดจิ๋วหลิวมากๆเลยถูกไหม ข้อข้อนี้ด้านบนน่ะตัว A หนึ่งตัวนะครับมันก็เลยกลายเป็นตัวที่เล็กที่สุด A หนึ่งตัวนะครับเป็นผู้สมัครจากด้านบน ผู้สมัครด้านล่างอ่าเราเติม A ไปได้ไหมได้ครับจริงๆจะเติม A ไปเลยก็ได้นะไม่มีปัญหานะ ผู้สมัครจากด้านล่างคราวนี้เรามาดูก่อนว่าฝั่งตูดแหลมๆอยู่ตรงไหนบ้าง ไอตัว G เนี่ยขอไม่พูดถึงละกันนะเพราะว่ามันอยู่ฝั่งปากบานๆ ตัว สอง เอฟ เนี่ยจริงๆอ่ะมันมี F สองตัวนะมันจะเล็กลงมา ตัว C ครับอยู่ตูดแหลมที่สุด ฝั่งนี้ครับก็อ่ะตรงนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าตัว D มันใหญ่นะด้านบนมันใหญ่ตัวนี้ขอไม่พูดถึงนะเพราะว่าด้านบนมันใหญ่ไปแล้ว คราวนี้สิ่งที่ผมอ่ะมีจุดข้อสังเกตนะพี่น้องต้องมาดูตรงนี้ข้อสังเกตมันอยู่ที่นี่ อืมข้อสังเกตมันอยู่ตรงนี้คือแน่นอนด้านล่างเนี่ยตัว C หนึ่งตัวเนี่ยมันเล็กที่สุดก็จริง แต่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  ไอ้เจ้าตัว F เนี่ย มันน่ะมีกันสองตัวไงเออพอมันมีกันสองตัวเนี่ยแกก็เลยมากกว่าตัว C ไงดังนั้นถ้าเกิดมีแค่แกตัวเดียวเนี่ย แก อาจจะเล็กกว่า C ก็ได้ถูกไหมบังเอิญตรงเนี้ยแกดันไปรวมพลังกันแกก็เลยมากกว่า C ดังนั้นตัวด้านล่างเนี่ยผมก็เลยมีผู้สมัครอยู่สองคนก็คือมี C หนึ่งตัวกับ F หนึ่งตัว ซึ่งพอเราเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็แค่เปรียบเทียบอันสุดท้ายครับ A กับ C A กับ F แค่นั้นเอง โอเคปะก็ไม่ได้ยากนะคราวนี้ผมก็เลยลองมาเปรียบเทียบแล้วเอา A กับ C แล้วกัน A อยู่ไหน โอ้โห สี่ เอ เนาะ สี่ มี A สี่ตัวแล้วเนี่ยแกยังพ่ายแพ้ให้ตัว C เลย ดังนั้น A ครับย่อมน้อยกว่า C โอเคป่ะ A ย่อมน้อยกว่า C คราวนี้ผมขอเปรียบเทียบอีกหนึ่งฝั่งแล้วกัน เอาตัวสีน้ำเงินแล้วกัน ผมขอเริ่มตั้งแต่ สี่ เอ นี่นะ สี่ เอ มีค่าเท่ากับ สอง บี เนาะ มากเออน้อยกว่าตัว C นะครับน้อยกว่าตัว C ลงมาข้างล่างแล้วนะน้อยกว่าครับตัว สอง เอฟ นี่น้อยกว่าตัว สอง เอฟ คราวนี้ผมขอยุบหน่อย ผมก็จะยุบได้ว่าป๊าบขอไปขยายฝั่งนี้แล้วกันอ้าวไปไหนซะล่ะ นี่มาขยายฝั่งนี้ให้ปึ๊บ ยุบหน่อยครับเราจะได้กลายเป็น สี่ เอ นะมีค่าน้อยกว่าตัว สอง เอฟ หรือผมเอาสองหารนะ ผมจะได้ออกมาเป็น สอง เอ A สองตัวเนี่ยน้อยกว่า F หนึ่งตัวโอ้โหอีตัว A นี่ขนาดแกรวมพลังกันป่าวะ นี่ขนาดแกรวมพลังกันแกยังน้อยกว่า F เลย ดังนั้นถ้าเป็นตัวแกตัวเดียวเนี่ยแกสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้เลยนี่หว่า A หนึ่งตัวก็เลยน้อยกว่าตัว F ก็พิสูจน์มาแล้วอะ A หนึ่งตัวแกก็พ่ายแพ้ให้กับตัว F เอ้ยพ่ายแพ้ให้กับตัว C A หนึ่งตัวแกก็พ่ายแพ้ให้กับตัว F ชีวิตนี้แกไม่ชนะใครแน่นอนเลยข้อนี้อืมดังนั้นข้อนี้ครับ A ถึงน้อยที่สุดเนาะเออเวลาเราดูเนี่ยเราก็ต้องดูแค่ตัวเดียวนะไม่เอาไอ้ด้านหน้าเนี่ยเข้ามารวมด้วยนะพี่น้องนะบรรทัดบนถูก <laughs> เออเป็นแบบนี้แหละ ข้อ ห้าจุดสอง นะครับก็เลยตอบว่าจริงนะครับผม เมื่อกี้ ห้าจุดหนึ่ง ตอบเท็จ ห้าจุดสอง ตอบจริงข้อนี้เวลาฝนนะครับฝนเลขสี่นะครับผมอืมเป็นแบบนี้อ้าวถามหน่อยถามหน่อยอันเนี้ยเงื่อนไขสัญลักษณ์อันที่สองได้กันกี่คะแนนเอ่ยครับผมได้กันกี่คะแนน ผมว่าวันนี้นี่ มียาวๆอ่ะเพราะว่าไหนๆก็ติววันสุดท้ายแล้ว ได้กันกี่คะแนน มีใครได้สิบอีกแล้วโอ้โห อย่างที่บอกนะ ถูกเต็มสิบเยี่ยมมากๆครับชุดที่สองเก็บเต็มอ่ะพี่น้องครับผมบอกได้เลยอันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะ ว่าถ้าพี่น้องทำไอชุดเบสิกกับชุดล่าสุดเนี่ย ถ้าพี่น้องทำมาเต็มสิบข้อแล้วเนี่ย เวลาพี่น้องไปเจอข้อสอบจริงๆอ่ะพี่น้องลุ้นเต็มได้เลยครับเออเต็มร้อยคะแนนค่ะเยี่ยมมากๆเจ็ดไม่เป็นไรครับเจ็ดไม่เป็นไรข้อไหนผิดไปดูนะว่าเราผิดตรงไหนแล้วไปแก้ไข ยังทันครับเออชุดที่สองได้สิบ นี่แหละพี่น้องครับไอไอชุดเบสิกพวกเนี้ยถ้าพี่น้องทำได้นะทำเต็มแบบนี้นะ ไอพวกอะไรที่แบบมันถามเล็กๆน้อยๆอ่ะพี่น้องตอบได้เลยแล้วเงื่อนไขสัญลักษณ์จะกลายไปเป็นหนึ่ง หนึ่งอันที่เก็บคะแนนเลยเพราะว่าบางข้อเนี่ยพี่น้องแทบจะดูแล้วก็ตอบด้วยซ้ำคราวนี้เดี๋ยวผมจะตัดแล้วผมก็จะเริ่มอัดข้อใหม่ละ ปึ๊บ